สวัสดีค่ะ พี่ภา พี่ภา Family ค่ะ วันนี้พามาเดินดู สวนดอกไม้สวยๆของพี่ภาค่ะ อันนี้คือต้นฮอรี่ค่ะ สวยไหมคะ ส่วนอันนี้พี่จำชื่อไม่ได้ไม่รู้ชื่ออะไร ห้ามมองที่รกนะคะ ส่วนตรงนี้ มันแดดจ้ามากพี่พามองไม่เห็นนะคะ ไม่ไม่ไม่ทราบว่าทุกคนจะมองเห็นเหมือนพี่หรือเปล่า อันนี้ต้นพลัมค่ะ ต้นนี้อร่อยมาก ส่วนต้น ส่วนต้นนี้ อันนี้ไม่ทราบว่ามีเจ้าแม่หรือเปล่า เพราะอายุมากแล้วนะคะ อายุประมาณ หกสิบปี ต้นแอปเปิลค่ะ แต่น่าลองมาขูดนะเนี่ย เจ้าแม่แอปเปิลอาจจะออกมาดอกพลัมค่ะ อันนี้จะให้ดู ต้นนี้นะคะ มองเห็นไหมเนาะ เอ่อ ต้นผักเสี้ยนค่ะ เอาไปดองได้ เอาไปดอง เอาไปดองเหมือนผักเสี้ยนบ้านเรา แต่อันนี้ แต่อันนี้สำหรับความรู้สึกของพี่ภานะ พี่ภาว่ามันอร่อยกว่า เพราะว่ามัน ก้านมันไม่แข็ง มันจะนุ่ม นี่ต้นพลัมทั้งนั้นนะคะ ต้นที่เราเห็นเนี่ย ที่เรามองเห็นน่ะ ราก รากของต้นนี้ออกไป รากมันออกไปมันก็ไปแตกขึ้น ขึ้นง่ายเหมือน เหมือนเกรากผักหวานน่ะนะ ไปตรงไหนก็ ถ้ารากมันขาดมันก็จะขึ้นไปทั่ว นะคะ ดอกดกทุกปีค่ะ พาให้ไปดูนางเอกของเรื่อง นี่มีแต่ดอกไม้ค่ะ แต่ยังไม่ได้ทำให้มันสะอาดสะอ้านขึ้นมา ถ้าอากาศหนาวแล้วพี่ภาจะไม่ออกมา เพราะสู้หนาวไม่ค่อยไหวกับเขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งงานสวนนี่แฟนแกจะทำไม่ค่อยเป็น ส่วนมากจะพี่ภาทำคนเดียว นี่ดอกไม้พี่ภาค่ะ สวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ดูดอกนี้ ดูดอกนี้ ดอกเริ่มเลย ส่วนที่เห็นนี่กระเทียมป่าค่ะ เนี่ยเป็นกระเทียมป่าทั้งนั้นเลยค่ะ ที่พี่ภาเก็บไปดองเมื่อวานนี้ คลิปเมื่อวานนี้ที่พี่ภาทำเนี่ยกำลังออกดอกเลยค่ะ มองเห็นไหมเนาะ ดูรูบับ อันนี้รสชาติเปรี้ยวค่ะ เหมือน เหมือนบอน เหมือนกิ่งบอนบ้านเรานะคะ เดี๋ยวพี่จะหักให้ดูสัก เดี๋ยวพี่ภาจะหักให้ดูสักกิ่งปุ๊บ ออกสัก ออกมาแล้ว นี่ค่ะ เขาจะใช้ เขาจะใช้ก้านมันนะคะ เอาไปทำของหวาน แต่พี่ภาใช้กินกับเกลือ พริกเกลือ ปลูกง่ายค่ะ เนี่ย อย่างสมมติ ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะ เราแซะออกไปหน่อยเดียว แล้วเราก็ไปปลูก ไม่ต้องไปซื้อเขา ส่วนมากพี่จะ เนี่ย เหมือน เหมือนต้นไม้ต้นเนี้ย จริงๆแล้วมันมาจากต้นนู้น ดอกมันสวย แล้วพี่ก็ ตัดเอากิ่งมา แล้วพี่ก็เอามาชำไว้ตรงเนี้ย เอามาชำลองดู เนี่ยเห็นไหม ติดใบแล้ว พี่ชำก่อนหน้าหนาวปี ก่อนหน้าหนาว เอ่อ เดือนอะไรนะ จำไม่ได้ จำไม่ได้ แต่ทำเมื่อ แค่ แค่เอาไว้สักสองเดือนก็ ก็ติดละ อันนี้ต้น กูดเบอรี่ค่ะ อันนี้ก็อร่อย มีรสเปรี้ยวๆหวานๆ แต่มีเจ้าของดู กำลังง่วนเลยดู ต้นนี้ก็ไม่ ไม่ ไม่ตายนะคะ ต้นนี้ก็ต้นแอปเปิลค่ะ แต่ใบยังไม่ออก กำลังละ กำลังละ เริ่มละ มองเห็น ต้นนี้ก็ดกค่ะ มีลูกทุกปี ส่วนต้น ต้นนู้น ต้นสูงๆอยู่นั่นนะคะ อันนั้นต้นสะเดาค่ะ สะเดาฝรั่ง เวลาพี่ภาจะเก็บทานพี่ภาเก็บนี่ตรงโน้น ตรงที่ตัดมัน ตัดต้นมันออกต้นหนึ่ง แล้วมันก็จะแตกออกมา พี่ก็จะเก็บตรงนั้นแหละ นั่นคือสะเดาฝรั่ง นี่สวยไหมคะ ว่าคลิปนี้น่าจะเวียนหัวนะ นี่ก็ต้นไม้สวยๆของพี่ภาค่ะ ดอกสีขาวๆดอกไอ้ดอกสีแดงๆใบ ดอกสีขาวๆใบสีแดงๆดูดูดอก นี่คือดอกนะคะนี่ดอก อันนี้เวลาใบอ่อนเขาแตกใบอ่อนมาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ คลิปนี้พี่ภาก็ คงจะขอจบแค่นี้นะคะ ยังไงก็ ฝากติดตามพี่ภานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ภาด้วย สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ